สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรายเดือนนะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับ หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรายเดือนนะฮะสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับผมวันนี้ก็มาเร็วมากๆเลยนะครับ ยังไม่สิ้นเดือนเลยถึงจะแม้อ่ะถึงจะแม้ว่า ถึงจะแค่วันสุดท้ายแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด แล้วนะอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่คลิปรายเดือนกันนะครับ ผมก็อยากจะขอฝากคลิปนะครับผม Full Moon Total Lunar Eclipse นะครับผมวันที่ ยี่สิบหก นะฮะอ่าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีอิทธิพลนะฮะในระยะเวลา หนึ่ง เดือนก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับว่าจันทรุปราคาที่ผ่านมานั้นนะครับ มีอิทธิพล กับ ทุกๆคนนะครับในแง่ไหนบ้างนะครับ ผมมี Pick a Deck ให้เล่นกันด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกเล่นกันได้เลยนะฮะมีไพ่ให้เลือกถึง หก กองด้วยกันยาวไปยาวไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับภาพรวมนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะฮะก็ ในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ Western astrology นะฮะก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะครับในช่วงกลางเดือนที่ค่อนข้างเป็นมุมที่อันตรายนะครับ ก็ถ้าเป็นจุดเขาเรียกว่าอ่าเป็น เป็นจุดของทั่วไปอะครับที่ไม่เจาะจงเฉพาะของแค่ราศีเมถุนหรือราศีอื่นๆนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องการเงินนะครับผมการแสดงออกสังคมนะฮะการเดินทางเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัว การเรียนรู้หรือแม้แต่เรื่องงานหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ที่อาจจะเกิดปัญหากับทุกๆคนได้นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนนะฮะระมัดระวังตัวนะครับ จะไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่า ด้วยมุมของดาวที่เกิดขึ้นนะครับ ในเดือนนี้นั้นนะก็ค่อนข้างอันตรายนะครับผมก็ขึ้นรถลงเรือหรือทำอะไรก็อยู่ในความไม่ประมาทเอาไว้ก่อนก็จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับผมระมัดระวังตัวให้ดีด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะออกคลิปนะครับผมเกี่ยวข้องกับเดือนมิถุนายนที่จะพยายามพูดถึงองค์ประกอบโดยรวมนะครับ เพราะว่า อย่างคลิปรายเดือนที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงช่วงต้นเดือนนะครับไปไปจนถึงช่วงกลางเดือนเป็นหลักนะครับ ในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะฮะนอกจากจะเป็นพวก New Moon หรือ Full Moon นะครับที่อันนี้จะเกิดขึ้นในวันที่สิบนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง แต่ว่าด้วยองค์รวมนะครับ บางทีแล้วเนี่ยโหราศาสตร์ตะวันตกผมก็ไม่ได้รีเช็คให้ละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าช่วงกลางเดือนก็จะค่อนข้างมี บทบาทที่ค่อนข้างสำคัญนะครับกับคนหลายๆคนอย่างนั้นก็เดี๋ยวผมจะออกคลิปมาคุยให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับโอเค อ่ะ และเดี๋ยวเราก็มาเข้านะครับผมส่วนของรายเดือนเดือนมิถุนายนกันของลัคนาราศีเมถุนกันเลยแล้วกันครับอ่ะดาวอาทิตย์นะครับผมกุมตัวโหนดนะฮะโหนดก็คือจุดของตัว purpose นะครับซึ่งตอนนี้นั้นสถิตอยู่ใน ราศีเมถุนพอดีนะครับผมในเรื่องของตัวตนของคุณเองนะฮะคุณจะได้รู้สึกถึงเป้าหมายของคุณนะครับที่เป็นความต้องการที่จับต้องได้ด้วยพลังจากดาวเสาร์นะครับทำมุมถึงคุณนะฮะจะรู้สึกถึงความมั่นคงและความเป็นจริงและจับต้องได้นั่นเองนะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับที่ดาวพุธนะฮะและดาวศุกร์นะครับดาวประจำตัวนะครับกุมกันจะให้ผลที่ดีมากถึงเรื่องของงานเกี่ยวกับงานออกแบบจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับผมส่งผลที่ดีถึงดาวพฤหัสและดวงจันทร์ในเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับคุณอาจจะพร้อมที่จะเจอกับสิ่งใหม่โอกาสใหม่ๆนะครับผมได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานนะครับการทำธุรกิจหรือว่าการทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณสนใจในตอนนี้เป็นเป้าหมายของคุณในตอนนี้นั่นเอง นะครับผมและก็เข้าสู่การทำงานที่จะเป็นความสำเร็จของคุณในอนาคตด้วยนะครับแต่ทีนี้นั้นคุณจะต้องระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวกำลังเดินถอยหลังซึ่งเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็จะถอยหลังไปอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับก็คือครึ่งเดือนหลังจากนี้นั่นเองนะยังไงคุณก็ต้องระวังเรื่องของความคิดนะครับแล้วก็เรื่องของความสับสนในตัวเองเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของผู้ที่มีลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือฉากกับดาวเนปจูนซึ่งจะทำให้ความคิดและการตัดสินใจของคุณหลายๆคนเนี่ยผิดพลาดได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ระวังนะฮะอาจจะโดนหลอกได้หรือว่าเจอกับการลงทุนที่ไม่น่าไว้ใจหรือว่าฟังดูเกินจริงไปได้นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของศาสนาความเชื่อนะครับผมยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนนั้นนะครับใช้ เขาเรียกว่า วิจารณญาณนะครับในการใช้ชีวิตในเดือนนี้ให้มากๆนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะว่าคุณสมควรที่จะลงทุนกับงานไหมหรือว่าจ่ายเงินกับอะไรที่มันดูไม่น่าไว้ใจหรือเปล่าหรือว่ามันโอเคแล้วนะครับยังไงก็ต้องใช้ความคิดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธเดินถอยหลังก็จะมีผลกับความคิดการสื่อสารนะครับผมหรือแม้แต่เรื่องของเอกสารอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ โดยเฉพาะเมื่อดาวอังคารนะครับในเรื่องของการเงินทำมุมถึงดาวเนปจูนด้วยแม้จะเป็นในลักษณะที่ดีนะครับแต่ก็อาจจะทำให้คุณนั้นกล้าพอที่จะลงทุนกับบางอย่างที่มีความเสี่ยงและเป็นไปได้ยากนั่นเองนะครับทำให้คุณนั้นจะต้องแก้ปัญหานี้นะฮะด้วยการหาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับผม พลังของความรอบคอบจากดาวเสาร์นะครับผมที่ส่งถึงดาวอาทิตย์ในลักษณะที่ดีในตอนนี้นะครับจะช่วย support ให้คุณนั้นมองภาพที่มันลึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เข้าใจถึงความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะและในวันที่สิบที่จะถึงนี้นะครับผมในราศีเมถุนนะครับมี New Moon Annular Solar Eclipse นะครับก็คือสุริยุปราคาแบบวงแหวนนั่นเองนะครับจะทำให้คุณนั้นเริ่มที่จะจัดระบบในเรื่องของความสับสนนะครับของสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่นะครับผมคุณอาจจะเริ่มประมวลผลว่ามีอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่เป็นเท็จข้อเท็จจริงคืออะไรนะครับผมทำได้จริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรทำนะฮะและเริ่มกระบวนการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดบางอย่างก่อนหน้านี้ของคุณนะครับผมคุณจะเห็นถึงสัจธรรมนะครับผมสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าหลงไหลไปกับจินตนาการความคิดเพ้อฝันหรือว่าคำลวงของคนอื่นในลักษณะที่คุณอาจจะไม่ทันไตร่ตรองให้ดีนะครับโดยเฉพาะเมื่อลัคนาราศีเมถุนนั้นบางทีค่อนข้างแบบฉับไวนะครับเป็นลักษณะของธาตุลมที่ค่อนข้างคิดอะไรฉับไวทำอะไรรวดเร็วนะครับบางทีก็ไม่ได้ลึกซึ้งกับตัวเองมากพอก็ต้องกลับมาลึกซึ้งนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ทำมุมที่ดีถึงดาวอาทิตย์ด้วยคุณจะมีความแบบหนักแน่นมั่นคงมากกว่าเดิมก็อย่าลืมใช้ข้อดีของตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมเดือนอ่าไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมพูดเดือนอะไรเดือนมิถุนายนนะครับไม่ใช่พฤษภาคมผมอาจหลงเดือนนิดนึงขออภัยฮะวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมมิถุนายนนะครับก็จะมีฟูลมูลในราศีเมถุนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคุณจะทำความเข้าใจนะครับผมกับเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อเนื่องมาจากต้นเดือนนะครับความต้องการตัวตนความคิดและก็ความคาดหวังนะครับผมอาจจะมีความสับสนบ้างเล็กน้อยในกลางเดือนอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวผมจะออกคลิปมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับเป็นคลิปองค์รวมนะครับไม่เน้นที่ราศีอะไรเป็นจำเพาะเจาะจงนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นผลต่อเนื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับผมใน New Moon Annular Solar Eclipse นั้นนะครับผม ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยกำลังเดินหน้าแล้วนะครับผมหลังจากที่ก่อนที่จะเกิดตัว New Moon นะครับจะทำให้คุณนั้นตื่นขึ้นมาพบกับความเป็นจริงนะครับผมว่าอะไรเป็นสิ่งที่ใช่อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่นะครับผมแบบที่ คุณนั้นนะครับผมกำลังตัดสินใจนะครับผมบางอย่างไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจอะไรอยากให้ทุกๆคนนั้นนะครับผมชะลอเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนหมายถึงว่าชะลอไว้ก่อนนะครับของทุกๆราศีเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นของราศีเมถุนอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับผมอ่ะ และนี่ก็เป็นการพยากรณ์ในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปจะเป็นศาสตร์ของไพ่นะครับผมก็ เอ่อขอย้ำนะครับผมกับทุกคลิปเลยนะครับว่าศาสตร์ของเรานั้น ทาง Channel ของผมเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนับวันที่นะครับก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนนะครับผมไป recheck นะครับตามตามดวงของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับว่า ทุกๆคนนะครับผมมีลัคนาอะไรนะหรือว่าจะเป็นดาวจันทร์หรือดาวอาทิตย์นะครับผมอยู่ตรงไหนซึ่งยังไงก็ตามแต่ในหมวดของลัคนานะครับผม channel ของเราก็จะเที่ยงตรงมากที่สุดนั่นเองมากกว่าดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ โอเคอ่ะ เราเริ่มดูกันเลยนะครับผมใบที่หนึ่งนะครับ The Moon ผมพูดถึงความสับสนความสับสนก็มาเยือนเลยทีเดียวนะครับ สี่ถ้วย สามเหรียญ อ่า The Hermit ดีเลยนะครับ ห้าเหรียญ The Lovers อืม หนึ่งถ้วย จริงๆแล้วคนที่มีลัคนาราศีเมถุนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่อยู่ในเรือนที่ที่เกี่ยวข้องกับความรักเลยนะครับแต่ว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่หนึ่งบางคนอาจจะได้เจอคู่ได้นะ นะครับผมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดไปเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นนะฮะ เก้าถ้วยนะครับสิบดาบแล้วก็สองดาบนั่นเองโอเคทีนี้ผมก็ไม่ค่อยห่วงทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูจากไพ่เนี่ยดูทุกคนก็ค่อนข้างระวังตัวพอสมควรเลยนะครับ Bottom of the deck นะครับได้ King of Pentacles นะฮะ ก็ขออนุญาตวางไว้ตรง อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะขออนุญาตพูดไปด้วยแล้วก็ขยับไพ่ไปด้วยนะครับมี The Moon อยู่ตรงกลางช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของความไม่มั่นใจนะครับผมความสับสนของชาวลัคนาราศีเมถุนหลายๆคนนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงของเดือนนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง balance ตัวเองนะครับผมในแง่ของตัวตนแล้วก็จิตใจด้วยนะครับตามโหราศาสตร์ของตะวันตกแล้วก็ความคิดด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมีไพ่ The Hermit เข้ามานะครับ The Hermit เนี่ยจะเป็นไพ่ของความคิดนะครับการวิเคราะห์เป็นไพ่ประจำราศีกันซึ่งมีความละเอียดมีความรอบคอบนะครับผมมีความเอ่อเข้าถึงความคิดที่เป็นเชิงลึกมากกว่าของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับซึ่งดาวประจำตัวก็จะเป็นดาวพุธเหมือนๆกันนะครับดังนั้นคุณจะใช้ความคิดเชิงลึกนะครับในเชิงของแบบว่า เอ่อไม่ใช่ lower mind แล้วนะครับแต่จะเข้าถึง higher mind ของตัวเองนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะไม่ค่อยไปแตะตรงนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีความละเอียดลึกซึ้งมากกว่านะครับคุณอาจจะไม่ถนัดนะคุณอาจจะถนัดอะไรที่มันฉับไวรวดเร็วมากกว่านะครับผมเป็นแบบ breaking news อะไรอย่างนี้นะครับผมมากกว่าแบบข่าวเจาะประเด็นนั่นเองนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับอ่ะแต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นห้าเหรียญนะฮะผมก็จะให้คุณดูว่ามันก็จะมีบางบางอย่างนะครับผมที่คุณอาจจะต้องแบบว่า ต้องต้องเสียมันไปนะครับด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าด้วยการตัดสินใจเมื่อคุณนั้นตัดสินใจเกี่ยวกับ higher mind เหมือนกับว่าคิดวิเคราะห์แล้วนะครับตกผลึกแล้วมี wisdom แล้วนะครับจากการเอาองค์ความรู้ปกตินั้นมา develop เพื่อพัฒนานะครับผมตัวที่เป็น the moon ของความสับสนนะครับความสงสัยใคร่รู้เนี่ยก็จะค่อยๆจางหายไปและทำให้เห็นถึงความชัดเจนและความเป็นจริงนั่นเองก่อนหน้านี้นะครับผมมองว่าคุณอาจจะได้ทำธุรกิจหรือว่าทำงานนะครับผมเริ่มร่วมกับเพื่อนหรือร่วมกับคนอื่นๆนะครับผมซึ่งอืมจริงๆแล้วผมกำลังคิดว่ามันก็มีพลังงานของความแปลกประหลาดเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับผมก้าวถ้วยมามีความสุขมากกว่าที่เป็นนะครับผมมากกว่าความความคาดหวังดั้งเดิมที่คุณมีนะครับแต่บางคนเนี่ยเจอสิบดาบบางคนก็เจอความเจ็บปวดนะครับผมเหมือนนกหลายๆตัวนะครับที่โดนดาบแทงอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ตกผลึกนะครับผมจากเอ่อ The Hermit นะครับผมจากหนึ่งถ้วยในอนาคตอันใกล้ที่กำลังจะเข้ามาหาตัวคุณเองนะครับผมคุณอาจจะได้รับการปลดปล่อยนะครับเหมือนนกตัวนี้นะที่ยืนอยู่บนสูงสุดนะครับจุดสูงสุดของดาบเล่มนี้นะครับผมแล้วก็มีดวงตะวันส่องแสงอยู่หมายถึงชัยชนะนะครับผมคุณอาจจะทลายกรอบบางอย่างนะครับของความไม่มั่นใจและความกลัวจากสองดาบอันนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมอยากให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นชะลอตัวเองลงนิดนึงนะครับเพื่อทำให้ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจากหลายๆเอ่อหลายๆคนนะครับหลายๆท่านนะที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับต่อไปนั้นนะฮะ ในอนาคตจักรวาลนะครับจะส่งหนึ่งถ้วยมาให้ซึ่งเป็นโอกาสในครั้งใหม่ซึ่งเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันมีสี่ถ้วยเข้ามาเนี่ยผมมองว่าต่อไปแล้วคุณก็จะเริ่มไม่มั่นใจอ่ะเหมือนกับว่าเอ้ย มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับหรือว่าความรู้สึกความรักนั่นเองนะครับผมเสียบคุณจนแบบพรุนเละไปหมดนะครับแต่ว่าในอนาคตนั้นเดี๋ยวจะมีถ้าเกิดว่าใครต้องการความรักนะครับ The Lovers เข้ามานะครับผมอาจจะได้มีความรักครั้งใหม่นะครับสำหรับคนโสดนะครับผมหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนั่นเองนะบางคนนะครับที่เป็นคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับให้มันสูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีไพ่ King of Pentacles เข้ามาอ้าว มาถึง Queen of Pentacles ด้วยนะครับผมแล้วก็มีหกดาบนะครับผมนี่ สำหรับบางคนนะครับอาจจะได้เปลี่ยนงานนะอย่างที่ผมบอกไปมีไพ่หกดาบเข้ามาหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับคนโสดก็รอได้เลยนะครับมีโอกาสได้คู่ด้วยนะครับผมดูที่ไพ่อ่า Kings นะครับผมกับไพ่ Queen of Pentacles แหมขึ้นคู่กันพอดีเลยช่างดวงดีอะไรเช่นนี้นะครับผมอาจจะเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวข้องกับความรักของคุณก็ได้นะครับผมชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะในช่วงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ Queen of Wands นะครับในเรื่องงานนะฮะคุณอาจจะเห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทำให้คุณนั้นนะครับเติบโตมากยิ่งขึ้นนะฮะเติบโตจากสิ่งที่คุณทำเติบโตจากสถานการณ์ที่คุณเจอนะครับมีแปดถ้วยมาด้วยนะครับสำหรับบางคนนั้นคุณอาจจะตัดสินใจนะครับผมเดินออกมาจากงานหรือจากคนรักนะครับผมที่เขาไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะนะครับไปเจอกับอะไรใหม่ๆไปเจอกับสิ่งใหม่ซึ่งหนึ่งถ้วยนั้นมีเข้ามาเติมให้พอดีเลยคุณจะได้เจอกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมรวมกันเป็นเก้าถ้วยก็คือความสุขนั่นเองนะครับผมสำหรับบางท่านนะครับมี Knight of Swords เข้ามาสถานการณ์ในเดือนนี้นะครับสำหรับบางคนนั้นอาจจะแบบ จบหมายถึงว่าอ่า complete เริ่มต้นใหม่นะครับผมแต่ว่าบางคนนั้นก็อาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองนั้นจะต้องกลับมาเพื่อคิดนะครับผมเพื่อวิเคราะห์ตัวเองให้ดีก่อนนะครับผมมีไพ่ Knight of Swords เข้ามานะครับสถานการณ์อาจจะยังไม่คลี่คลายนะครับผมอาจจะยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบ flow นะครับหรือว่าสามารถไว้วางใจได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ ไพ่มากินะครับเห็นไหมมีไพ่ดวงตาเข้ามาด้วยนะครับผมด้วยลักษณะของการกระทำของคุณหรือว่าการได้ตกผลึกของคุณทางความคิดเนี่ยนะครับจะทำให้คุณนั้นมองเห็นนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวเสาร์ทำมุมที่ดีถึงดาวอาทิตย์ในราศีของคุณในตัวตนของคุณนั้นจะทำให้คุณนะครับสามารถมองเห็นถึงความเป็นจริงนะครับผมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณเห็นไหม มีไพ่ดวงตาขึ้นมาอีกแล้วมันจะ reflect ครับผมไพ่ reflect ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันจะสะท้อนกลับเข้ามาหาคุณดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่ไม่ดีนะครับผมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ release ตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาหมายถึงโอกาสนะครับผมที่คุณจะได้ปรับตัวใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่ดีทุกอย่างมันเกิดมาจากการสะท้อนมาจากการกระทำของคุณนั่นเอง นะครับผม compassion เข้ามานะครับผมผมอยากให้คุณนะครับผมทำตัวให้เป็นธรรมชาตินะครับผมในที่นี้หมายถึงว่าอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเคยมีความเป็นธรรมชาติที่แบบไม่ดีนะครับก็ปรับเปลี่ยนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนั้นเป็นเหรียญที่มีสองด้านนะครับไม่มีใครที่มีด้านที่ไม่ดีทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าด้านที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็กลับมาสู่ความเป็นธรรมชาตินะครับผมที่มีความสุขที่หมายถึงไม่ใช่ที่มีความสุขสิที่มีความเป็นของตัวเองในแง่มุมที่ดีนั่นเองนะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับผมคุณได้เจอคนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมในอนาคตไม่ว่าจะมีอะไรที่เจ็บปวดขนาดไหนก็ตามหรือว่าเป็นบาดแผลของคุณนั่นเองนะครับผมยังไงการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับไพ่หกดาบเข้ามานั้นหมายถึงว่าต่อไปคุณจะได้ขยับขยายนะครับผมได้เคลื่อนไปยังสถานการณ์หรือว่าไปยังจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเห็นไหมไพ่คู่มาแล้วด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนมีกำลังใจเอาไว้นะครับผมไม่ใช่ว่าการจบอะไรกับใครสักคนหนึ่งนั้นจะเป็นการสิ้นสุดของตัวคุณโดยสิ้นเชิงนะครับผมอ่ะ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้วยไพ่โมโนโลจี อ่ะต้องขอโทษนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามานะครับจะจบแล้วพอดีเลยนะครับผมอ่ะก็มีอันนี้นะครับ Full Moon in Gemini พอดีเลยผมมองว่าอันนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะเพราะเป็นไพ่ของราศีเมถุนมาพอดี The answers you need are coming นะครับดังนั้นเนี่ยคำตอบทุกๆอย่างที่คุณนั้นเฝ้าถามตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนต้นคลิปนะครับในโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยว่าเอ้ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับความสับสนของตัวคุณเองนะครับที่ทำให้คุณจะต้องตั้งคำถามนะครับกับบางสิ่งบางอย่างไม่จะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ความรักความเจ็บปวดสถานการณ์ที่มัน toxic ของคุณในตอนนี้นะครับว่าคุณจะสามารถทำอย่างไรได้ต่อไปนะครับจะจัดการมันอย่างไรซึ่งคำตอบนั้นมันจะมาให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองอยากเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนนะครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับเดือนมิถุนาของคนที่มีดาวจันทร์และลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเองนะครับผมอ่ะหลังจากตรงนี้นะนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะมีคลิปรีวิวไพ่นะครับผมมาด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับพวก artwork สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีไพ่มาให้ทุกคนดูนะครับผมก็อาจจะเป็นเดือนละหนึ่งสำรับนะครับผมแล้วก็การดูดวงส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมจะคิดนะครับผมเอ่อเขาเรียกว่าคอร์สต่างๆนะครับผมแล้วก็เอามาให้เอ่อเอามาโพสให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าต่อไปนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจที่จะดูดวงกับผมนะครับผมจะมีวิธีการติดต่อนะครับหรือว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับที่ผมจะออกคลิปก็คือนอกจากคลิปสิบสองราศีของเดือนนี้แล้วซึ่งผมจะพยายามจบมันให้ได้ภายในอาทิตย์แรกของเดือนนะครับผมก็จะเป็นพรจากดวงดาว อี พี ที่ห้านะครับผมก็คือเอ่อ New Moon นะครับผมใน ราศีเมถุนซึ่งเป็นราศีของลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามกันนะครับยังไงก็ผมขอฝากนะครับผมคลิป New Moon นะฮะผม Total Lunar Eclipse ด้วยที่ผ่านมานั่นเองที่ ยี่สิบห้า ก็สามารถกดไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่อ้าอย่าเพิ่งพบกันใหม่สินะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ตามนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากของ Channel ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ